สวัสดีทุกคน เราอยู่ที่สวนร่มไผ่นะ สภาพเป็นป่าดงดิบ เฟื่องฟ้าที่เราให้มันพันต้นไม้ไปอ่ะก็สวยงามแล้ว แต่ว่ายังมีส่วนที่ขี้เกียจอยู่ ยังไม่ได้มา เห็นไหม เอ็นลงไปเนี่ยยังไม่ได้มาดึงให้มันพันเข้าไป ต้นนี้เลยยังมีไม่เท่าไหร่ แต่ต้นโน้นน่ะ เยอะแหละ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นป่าดงดิบ ไม่ค่อยมีคนมารบกวนไง พื้นที่ข้างเคียงเขาก็ มีคนไปรบกวน สรรพสัตว์ต่างๆก็จะมาหลบภัยมาอาศัยอยู่กินนะ เช่นมาอีกแล้วทุกคน แต่ปีนี้ไม่ได้ให้ใครไปตีนะ ให้เขาอยู่นี่ไง ไม่รู้เขาเรียกผึ้งหรือเรียกอะไร มาเจอก็คือรังเขาหล่นลงมาแล้วทุกคน เขาอยู่ที่นี่แหละ เขาก็มาอาศัยอยู่อาศัยกิน ก็ไม่ได้ให้ใครเข้ามาตีเนาะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ ไปทำอะไรได้รังผึ้งเปล่าๆเนาะ เราเห็นแต่เราก็จะไม่ตีมันเนาะ ปล่อยให้เขามาอยู่มากิน ขยายพันธุ์ไป ถือว่า บำเพ็ญธรรมเนาะธรรมชาติ ที่เราเคยเล่าให้ทุกคนฟังบ่อยๆอะ ความมั่นคง เราถอดมาจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ความมั่นคงก็หมายถึง การดูแลปัจจัยสี่ให้มีพอเพียงต่อ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตพอเพียงนะในเรื่องปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ปัจจัยสี่เป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตการกินการอยู่การมีสุขภาพที่ดี ถ้าสูงกว่าปัจจัยสี่เนี่ยที่เราต้องทำให้มั่นคงเนี่ยสูงกว่านั้นเรียกว่ามั่งคั่งอะทุกคน มั่งคั่งเนี่ย เมื่อกี้เรื่องปัจจัยสี่คือนโยบายทางสังคมต่อครอบครัวของเราต่อตัวเราต่อครอบครัวของเราเนาะ จะปรับไปเป็นเรื่องนโยบายทางการเมืองก็ได้ เป็นนโยบายทางสังคม ที่เป็นตัวชี้ถึงว่ามนุษย์เนี่ย มีศักดิ์ศรีอย่างมนุษย์หรือเปล่าอะไรวัดล่ะ ก็คือสิทธิของมนุษย์ไงที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชนสิทธิอะไรบ้างล่ะ ก็นั่นแหละปัจจัยสี่ไง เป็นสาระสำคัญ ถ้าสูงกว่านี้ก็คือเรื่องของ ไม่ใช่มั่นคงและเรื่องมั่งคั่งนะทุกคน นั่นคือเป็นเรื่องของ นโยบายทางเศรษฐกิจและความมั่งคั่งนะทุกคน นั่นแหละ ถอดมาจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงย่อๆประมาณนี้เนาะแต่จริงๆมันมีสาระมากกว่านี้ ถอดตามมุมมองของเราเนาะ โอเคทุกคน คุยกันครั้งละเล็กละน้อย ขอปิดกล้องแค่นี้ก่อนก็แล้วกันโอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับ